พี่เป็ดนอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันไหนอะ
ที่เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่สี่เมษา
อ่า
เดือนสองเดือนละ
ครับตอนนั้นคือเรารู้ตัวเมื่อไหร่
มันก็เริ่มเจ็บปวดอ่อนแอมาตลอดอ่ะ
ครับพี่หลังเชิญต่อเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หล่อฮะเดี๋ยวไม่หล่อ
ชี้อยากสวยค่ะ
เออ
ไม่อยาก
พี่เป็ดเอาวิกไหมหรือว่าเอา
แอบนี้มีป่ะ
มีมีค่ะเดี๋ยว
เออไม่ใช่ไหม
เออหาพี
แล้วมีคนตามปลอมก็มี
อยู่มาสองเดือนแล้วใช่ไหมประมาณ
สองเดือนแล้ว
เดี๋ยวเราให้
กำลังจะกลับบ้านนะ
เออเมื่อไหร่ฮะ
กำลังจะกลับบ้านเร็วๆนี้
อ๋อเหรอ
พี่มารู้เรื่องป่ะ
Yes
โอ้ยตายละต้องฉลองแล้วมั้ง
อ้าว ตกลงจะได้กลับบ้านแล้วเหรอ
จะกลับบ้านเร็วๆนี้
กลับบ้านไหนอ่ะบ้านเก่า
ฉันจะกลับบ้านแล้วฉันจะไปทำงานเหมือนคนปกติทั่วๆไป
อาแคร์อ่ะ
อ๋อ
นั้นก็แต่งหน้าฉันแทนแล้วกัน
เออ ผมไม่ได้เจอพี่เป็ดมาสักพักเลยครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าครั้งนี้เห็นพี่เป็ดแล้วรู้สึกว่าเขาผอมลงไปมาก ผอมลงไปถึงขั้นที่ว่าอยากจะให้เขาได้กินอะไรอร่อยอร่อยหน่อยโดยเฉพาะขนมที่เขาอยากกินมากซึ่งในแป๊บหนึ่งเราจะเอามาให้เขาครับพี่ม้าเวลาคนเข้าไปงานต่างๆเนี่ยช่างหน้าหรือช่างผมเขาจะกลัวพี่เป็ดไหม
โอ้โห ปากอย่างเงี้ยใครบ้างไม่กลัว
เคยมีแบบว่าทำงานอยู่แล้วเขาวินวีแล้วพี่ได้ยินไหมระหว่างพี่
จะเหลือเลย
อ่า
โอ้ยไงละลัง
แยกห้องเลยค่ะ ช่างหน้าช่างผม
เราต้องบอกใช่ไหมขอแยกแยกห้องเลย
เออ
แอบบอกแอบบอก
เออ เออแล้วเนี่ยเราก็แบบว่าเราก็ทำงานแล้วก็มีอยู่ว่าเราไปเดินแบบแล้วก็ให้คนหนึ่งแต่งหน้าอยู่ๆได้ยินเสียงเข้าใจไหม
แอบบอกไม่ให้พี่
อย่างเงี้ยเหรอมันจะทำอย่างเงี้ยมันก็อุ้ยมีลงมือ
อ่า
ฉันก็เลยนั่งหลับตาแล้วให้เขาแต่งหน้าไปไม่มองดีกว่านะเราอ่ะ เห็นไหม
จริงเลย
แต่ผมเคยได้ยินเรื่องนี้พี่เคยได้ยินมาว่าเหมือนพี่เป็ดไปที่งานงานหนึ่งแล้วเหมือนมีช่างคนหนึ่งเนี่ยจองพื้นที่สักอย่างแล้วพี่ก็แบบกวาด
อ๋อเหรอเคยเหรอ
อุปกรณ์ ปุ๊บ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 
มีเหรอ
ไม่จริงหรอก
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่จริง
ไม่น่าใช่เนาะ
ไม่ใช่นิสัยไม่ใช่
เออ
เออ
หรือว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขากวาดของเราอะไรสัก อย่าง
no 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 ไอเราสิก็ต้องมาหลบมุมครับ หามุมให้ได้อะ
อืมเพราะว่าไม่อยากให้ใครมากอบไง ใช่ไหมผมทำ
เขามีก๊อปกันด้วยเหรอ
เออใช่ป่ะแต่งแต่งเลย
อ๋อเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ
พี่มาร์คก๊อปก๊อปมันจะก๊อปยังไงเนี่ยเมื่อมันเป็นความสามารถเฉพาะตัว
แล้วก็ แล้วก็แล้วแต่งแล้วก็เอาอย่างเงี้ย เอาเงี้ยปิดอย่างเงี้ยแต่ง
มันก๊อปได้ด้วยเหรอการแต่งหน้าเนี่ยพี่ม้า
อ้าวมันดูจังหวะมือไงมันดูจังหวะวิธีการลงสีแปลงไปทางไหนอย่างเงี้ยเราก็นั่ง
การจัดวางพู่กัน
เอ
เออ
อ
พี่ก็ดูจากพี่โจเหมือนกัน
เนาะ เออ
ดูจากพี่โจด้วยดูจากพี่มนด้วย
ครับพี่มนป้ามน
อ่า
ป้ามนนั่นแหละ
ดูจากพี่มาด้วย
ครับ
ก็ดู
พี่พี่มานี่เป็นรุ่นพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเข้ามาก่อนเลย
โอ้แต่ โอ้แต่วันนี้แต่แต่แต่หน้านี่สลับกลับกันเลยเนาะ
โอ้พี่มานานแล้ว
ใช
ใช่ไหมเอ่อ
ใช่พี่พบแพทย์บ่อยไงแล้วก็พี่พี่พบคนละแพทย์กับเขาเขาไปพบแพทย์อะไรก็โรคอะไรไม่รู้
เออ พี่เป็ดไม่ไม่พบแพทย์เลยเหรอฮะ
พบสิ
เออ
จะเหลือเหรอ
จะผิดแพทย์ไปนิด ปุ่มขึ้น
บ้า
นี่ทำไมผมเขาขึ้นเอาขึ้นเอาของเราร่วงเอาร่วงเอา
โอ้เขาใส่อยู่แฮปปี้
ไม่ใช่
กระชากไหมล่ะ
ไม่ต้องมากระชาก
กระชากไหมล่ะ
ไม่ต้อง
กระชาก
พี่ว่าพี่ว่านี่ธรรมชาตินะหรือ
ไม่
ธรรมชาติสิ
ไม่
บ้าเหรอ
ธรรมชาติหรือธรรมชาติหนึ่งแล้ว
ยาวยี่สิบนิ้วเนี่ยแม่แต่ทั้งหมดเนี่ย
ทำมาชาติหนึ่งแล้ว
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
หลับตา หลับตา
พี่เป็ดฉีดโบท็อกซ์มาล่าสุด
โอ้โห
ชี้
อืม
คืออย่างนี้ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ครับ
แล้วเพื่อนที่เป็นเจ้าของคลินิกก็คือไอ้บางกอกคลินิกเนี่ยเขาก็มาเยี่ยม
ครับ
พี่ก็ถามเขาว่า นี่เธอเธอจะไม่เอาฉันฉีดโบท็อกเลยเหรอแล้วถ่ายรูปลงไอจีอะไรแบบเนี้ย
กล้าดีนะเราอ่ะ
ทำไมไม่กล้าอุ้ย
โอ้
หัวเอ็ดจะยันน้ำแล้วทำไมจะไม่กล้าแค่นี้
อะไรวะนอนแมปแมปไม่
ดิฉันก็ดูตัวอย่าง
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ม้าพี่ม้าไม่เคยฉีดเลย
โอ้
ไม่ ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีของมาเซอร์ไพรส์ของขนม
เนี่ย
อุ้ย
อันนี้เป็น กระเช้า
ของใครครับเนี่ย
พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โอ้ย
โอ้โห
วู้ดดี้รู้ไหม ตอนที่ สำนักพระราชวัง โทรมาหาพี่ พี่ร้องไห้จนแบบ จนน้ำตาไม่มีเลย
ครับ
พี่ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งพี่มีความรู้สึกว่า ในชีวิตเนี้ย พี่สุดๆแล้วอะแล้วเนี่ยนอกจากเนี้ยห้องเนี้ยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ย
ครับ
โดยเจ้าเจ้าหลานเดชสิริวัณวลีเนี่ย ก็รับเป็นคนไข้พระบรมราชานุเคราะห์
อ๋อ
มองบนหน่อย
แต่พี่เป็ดไม่ต้องมีน้ำเกลือไม่ต้องมีสายยางอะไรทั้งสิ้นเหรอ ไม่มี
เอาออกหมดแล้วอ่ะ
ดีนะพี่ม้ามาวันนี้มีความสุขนะ
มีความสุข
ก็มาหาเขาบ่อย
เนาะ
เนี่ยเขาเขาก็มาบ่อยพี่ม้ามาบ่อย
อืม
เออ
มาดูใจกันเฮือกสุดท้าย
แล้วฮะ
ฉันจะไปดูเธอบ้าง
เดี๋ยวไม่ไม่เราดูแลตัวเองให้เยอะๆอืม
เออ เราจะเจอกันที่สวรรค์ชั้นไหนถ้าเกิดปรากฏในอนาคตคิดกันไว้
คงไปนรกก่อนนะนะอืมพอรู้ตัว
พี่เป็ดเราจะแวะไปหาเขาที่นรกไหม
ไม่ไม่ต้องไปสวรรค์ก่อน
เออ
เพราะเราต้องคิดว่าเราจะต้องขึ้นสวรรค์แน่ๆถ้าคิดเราลงนรกมันก็ลงนรกแน่ๆ
ครับ มนุษย์เราเนาะคิดไหนไปนั่น
ต้องคิดไหนไปนั่นจริงๆ
เออ